อ่า สวัสดีนะครับผม วันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod นะครับ จะเป็น mod สำหรับไว้ล็อกล้อหน้าตัวลูกนะครับ ก็มีคนสอบถามกันมาเยอะมากเลยครับว่าเอาลิงก์มาจากไหน ขอลิงก์หน่อยได้ไหมครับ ไอ้ความจริงแล้ว mod ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลครับ มันมีอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วครับ มีเยอะมากเลยครับ ก็เดี๋ยว ผม จะมาสอนวิธีการลง mod กันเลยนะครับ ก็ อันดับแรกเข้ามาหน้านี้แล้ว ก็ นี่ครับ มาอันที่หนึ่งสองสามสี่อันนี้สี่ครับเนี่ยครับ M O D S mod นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ครับ ให้เราเลื่อนไปฝาสุดเลยครับ เลื่อนไปฝาสุด อ่ะ ก็จะเป็นนี่ครับ แมปเป็นกล่องเครื่องมือเครื่องมือครับ กล่องเครื่องมือ เราคลิกไปเลยครับ เอ้ยเดี๋ยว คลิกเลยไปหน่อย อ่า ประมาณนี้ คลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับว่า เราเลื่อนหา มันจะเป็นรูป โครงล้อเลี้ยวนะครับ เราหาเราอยู่ไหน มันจะอยู่ช่วงกลางๆนะ เริ่มไปเรื่อยจะเป็นวงกลมสีแดงๆ อ่า เจอแล้วครับนี่ครับ หมอสำหรับเอาไว้ล็อก ตัวลูกครับล้อหน้าตัวลูกครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ อ่า พอเราเจอแล้วเราก็ทำการ คลิกเข้าไปครับ นี่ครับ ก็จะ ขึ้นประมาณนี้ นี่ครับ ให้เรากดตัวนี้ครับ ตัวแรกนะครับ กดไปแล้วแล้วกด โอเค อ่า แล้วกด back อ่ารอมันโหลดให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่า พอเราโหลดแล้วเราก็เข้ามาที่หน้าแรกนี้ครับ หน้าแรกเลย ก็เข้าไป ที่แมท ที่เราต้องการ กดไป เราก็มาดูอันที่เราโหลดเมื่อกี้นี้อยู่ใน อ่านี่อยู่นี่ครับ ให้เราติ๊กนะครับ ให้เราติ๊กนะครับ ถ้าของใครยังไม่ติ๊กก็ให้เรา ติ๊กกดคลิกคลิกให้มันเป็นเครื่องหมายถูกครับ แล้วเราก็กดสตาร์ทเข้าไปในเกมเลย อ่า เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ ว่ามันจะใช้ได้เปล่า เดี๋ยวต่อพ่วงก่อน อ่า ให้เราขับตรงๆไงครับ ให้ให้มันตรงก่อน เราก็กดตัว Y นะครับ กดตัว Y เพื่อทำการล็อก อ่า เดี๋ยวเราลองถอยดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม อ่า นี่ครับ ล็อกแล้วครับ ล็อกล้อหน้าเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการปลดเราก็กดตัวเดิมครับตัว Y อ่า อ่าเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ครับ กดตัว Y ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กดติดตาม ฝากติดตามคลิปให้ผมด้วยครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ